สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยว เราจะไปซื้อซุปเปอร์ลีน ใช่ไหมพี่
ครับเทปโล
ช่าง อันนี้เรามากับช่าง เจ้าของโรงกลึงนะครับ เป็นโรงกลึงอะไรนะ CNC เหรอ
รีวันเทคครับชื่อโรงกลึงรีวันเทค
อ๋อรีวันเทค
ครับ
แต่เครื่องเป็น CNC เนาะเครื่องกลึงเนาะ
ครับส่วนมากเป็น CNC
อยู่ที่บุรีรัมย์เนาะ
ครับ
อยู่ตรงไหนพี่ร้านอ่ะ
ถนนจีระซอย2ครับผม
ถนนจิระซอย2
ครับแถวๆเยื้องทวีกิจใหม่ทวีกิจใหญ่
อ๋อ หรือเรียกง่ายๆว่าตรงข้าม
ตรงข้าม
โรงอะไรนะ โรงเรียน
โรงเรียนเทศบาล3ถ้าเป็นที่ขายเครื่องครับ
โรงเรียนเทศบาล 3อันนั้นคือเครื่องตั้งอยู่ตรงข้างหน้าเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ติดถนนอะไรนะ
ถนนบุรีรัมย์นางรองครับเส้น
ถนนบุรีรัมย์นางรอง
ถนนรอบเมือง
ครับ นี่ครับผมมา กลึง เขาเรียกว่าบูทซุปเปอร์ลีนเนาะ
ครับ
หรือว่าบูทพลาสติกนะครับ หาซื้อไม่ได้ครับแต่ตรงนี้ทำให้ได้ พี่เก ไปเป็นช่างอยู่ที่ไหนนะครับ
ผมอยู่ฝรั่งเศสครับ
อยู่ฝรั่งเศสเลยโอ้โห พี่อยู่นู่นเกี่ยวกับโรงกลึงเลยครับ
ไม่ครับเป็นช่างยนต์ครับแต่
ช่างยนต์
ชอบในงานกลึงครับเลยมา
อ๋อ
สานฝันต่ออยู่บ้านครับ
อันนี้คนบุรีรัมย์เลยนี่
บุรีรัมย์เลยครับ
อยู่ตรงนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
อ๋อ
บ้านจะโกง
บ้านเจ้าของเลยนะ
ครับ
โอ้โห
ตรงนี้
ตอนนี้มีเครื่อง CNC กี่เครื่องครับพี่
ครับเดิมตอนนี้เหลือประมาณรวมๆ machine กับ10 17 18ตัวครับ
17 18 ตัว
ครับมีตัวใหญ่มีตัดเลเซอร์มี
โอ
งานกลึงมี
้
machining
รับงานแบบไหนบ้างครับพี่
รับงาน สร้างตามตัวอย่างนี้ครับจบ
งานสร้างตามตัวอย่างเลย
สร้างตามตัวอย่างครับงาน อะไรก็ได้ก็พอที่พอทำได้ทำให้ได้หมดครับส่วนมาก
อ๋อ
เยอะไปข้างในข้างใน
เดี๋ยวจะพาไปดูร้านพี่เกครับ
ลงไปซื้อนี่
อันนี้เฮียร้านอนุศาสตร์นะครับเป็นคนโทรไปให้นะครับ เกโทรไปปุ๊บเกก็มาเอาของเลย คือหาซื้อไม่ได้แน่นอนนะครับแถวบุรีรัมย์ครับผมเช็คดูหลายร้านแล้วไม่มีครับ นี่สีเสม็ดก็ไม่มีตรงนี้ ก็ ดีนะครับที่เกทำให้ครับเดี๋ยว จะพาไปดูร้านนะครับ ร้านเกเครื่องกลึงเยอะ แต่ว่า เกมีอยู่3โรงอ่ะกลึง CNC เลยอ่ะ เป็น CNC นะครับ เพื่อ เป็นแนวทางสำหรับใครที่ อยู่บริเวณ บุรีรัมย์อาจจะไม่รู้จักนะครับ ว่า อยากทำแบบ กลึงน็อตกลึงอะไรอลูมิเนียมอะไรแกทำได้หมดนะครับ เพราะว่า CNC มันทำได้ครับ เพราะว่าแกเก่งมากเลยซ่อมได้เลยนะครับ เดี๋ยว ไปซื้อของอยู่ เดี๋ยวเข้ามา
เพลงครับกิโลละ500
กิโลละ500อ่ะ
ครับ
กิโลละ500เลย
ใช่ครับ
อืม
โอ้โห
เป็นพลาสติกวิศวกรรม
อืม นี่แหละประสบการณ์
ยิ่งสีน้ำเงินสีเขียวสีดำจะแพงกว่านี้
โอ้
ตัวนี้เกรด
อืม
standard
นี่นะ
ครับ
อันนี้แพงบ่
แต่ถ้า
มันเกรดดีบ่นี่
พวกสีดำสีน้ำเงินสีเขียวเขาจะเรียกว่าปอม
อืม
มันจะแข็งกว่านี้
อืม
อันนี้มันแข็งลื่นระดับหนึ่งครับเหนียว
อืม
มันอยู่ติดกับสีเสม็ด
อืม
ครับ
ติดดิน
อืม
เยื้องๆกับสีเสม็ดนิดหน่อย
โอ้
ถ้าอุปกรณ์พวกนี้นะในบุรีรัมย์จะมีขายอยู่สองร้านก็มีไทยพัฒนากับบุรีรัมย์คาเหล็กครับ
อ๋อ
มีแค่สองที่
ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งเขาก็ขายแต่เป็นคนละเกรดอันนี้จะแข็งกว่า
อืม
อ๋อ
อันนั้นมันจะนิ่ม
ครับ
ลื่นครับ
ครับ
นี่มันจะแข็งหน่อย
ซุปเปอร์ลีนถ้าเราใส่พวกบุตรทองเหลืองสู้นี้ไม่ได้ใช่ไหม
พุทธทองเหลืองมันจะ รับแรงได้ดีกว่าครับแต่มันจะ
อ่า
มันไงล่ะมันสึกไว
มันสึกไวใช่
อืม
นั่นแหละ
สึกไวจริงแหละ
ครับ
แต่ตอนนี้ถ้าโดนจะ
แล้วแพงกว่านี้อีกทองเหลืองโลละ850
ทองเหลืองนะ
อืม
ใช่ครับ
โอ้
แต่ถ้าดูการใช้งานว่ายังไง อันนี้ไปใส่อะไรนะครับ
กระบอกดำ
กระบอกดำ
สลักล่างกระบอก
อ๋อสลักล่างกระบอกดำ
อืม อ่า
อ่ะที่มันมีสองข้างอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ
ก็ได้แต่ถ้ามันรับแรงมากๆคือต้องใช้สีน้ำเงิน ครับรับแรงแล้วเสียดสีตลอดเวลามีแรงกดแรงเฉือน
อ๋อ สีน้ำเงิน
ใช่ครับ
อื
สีน้ำเงิน
ม
นี่นะขยันอาจจะระบีมันก็ลื่นนะ
ใช่ครับ
เขียนอาจจะระเบียวเนาะ
ครับแต่ถ้าเป็นซุปลีเหมือนกันแต่สีใสเลยนะอันนั้นไม่แนะนำมันรับแรงกดได้ไม่เยอะ
อืม
อ๋อ
อันนี้ออกขุ่นๆเหลืองๆได้อยู่
ครับ อันนี้เหมือนเราฆ่าช้างเอางาเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
มันไม่
เราซื้อมาปุ๊บเรากลึงทิ้งตั้งเยอะ
ใช่มันไม่มีขายแบบว่าเป็นท่อนเป็นท่อไง
เออ เป็นเป็นรูเนาะ
ไม่มีครับ
อืม
ก็ไม่ทำมาเลยมันจะมีแบบแผ่นกั้บแบบเพลาแค่นั้นสองอย่าง
โอ ครับ
อืม
อืม กิโลละ500คือกลึงทิ้งเยอะเลยอ่ะ
ใช่ คือมันไปชั่งกิโลไม่ได้มันทองเหลือง
ครับ
เนี่ย
ทองเหลืองร้านนี้850ร้านเจมดก็900ร้านไทยพัฒนา
อืม
อ๋อเศษมันนะ
ไม่ครับถ้าเศษมันก็80
อืม
150 แล้วใช่ครับแล้วแต่ร้านนะ
ขายนะ แล้วนี่ไปขายเศษมาได้ไหมนี่
ไม่ได้ <laughs> พลาสติก
เอา ไม่มีใครรับซื้อวะ
อืม
โอ้
พวกนี้ไม่มี
เหมือน ผมเข้าไปก็เอา
ครับ
คิดว่าแต่ต้นเทียนนี่
<laughs> เอ๊ะตรงนี้ถ้าเราไปกลึงใส่เป็นพวกบูทสลักแมคโครมันได้ไหม
หมูไม่ได้ครับอันนั้นแรงเฉือนเลยครับ
ไม่ได้บ่ บ่
แรงเฉือนไม่ได้
อ๋อ
มันได้แต่มันรับแรงกระแทก แบบต่อเนื่องไม่ได้นะครับ
อืม
มันต้องแบบนี้
อืม แต่ไปกลึงทำเป็นแผ่นชิมได้นะเนี่ย
ได้
เนาะแผ่นชิมแมคโครอะ
ครับ ครับ
ตามกระบอกมันอะนะ
อ๋อได้ครับ
รอข้างๆมันอะ
ครับ
อันยุนนี่ก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้ครับ
กลึงเป็นแผ่นชิมอะ
ครับ
อ๋อ อันนี้ใช้ได้เลยงั้น บางแมคโครที่ออกมาใหม่ๆอะแผ่นชิมก็ใช้พลาสติกดิ
ครับ
ครับ
มันไออันนี้มันไปไวแต่มันเปลี่ยนง่ายทำง่าย ไอ้พวกเครื่องมือทำอาหาร
อ่า
อาหารพวกการแพทย์นี่
ครับ
มันจะเป็นสีเขียว
ซอยไหนครับ
ข้างหน้า
อื
เลยไปอีก
ม
เลย
เอาใส่นี่ใช่ไหม
เลยไปอีก
เลยซอยนี้อีก
ใช่
แล้วร้านนี้มันมีขายทุกสีเลยวะ
ไม่มีแล้วนี่เขาจะเอามาแค่
มีสีขาว
สีขาว
อ๋อมีแต่สีขาว
ในบุรีรัมย์มีแค่สีขาว
นี่ทางเข้าร้านครับตรงนี้
อ๋อทางเข้าร้าน
ซอยอะไรซอยพวงทอง
ซอยสองทีละซอยสองหรือซอยพลงทอง
อ๋อ
มีร้านซ่อมมอไซค์
โรงกลึงมีกี่โรงนี่สองบ่
นี่
สามโรงครับ
สามบ่
อันนี้จะเป็นงานกลึงงานตัดเลเซอร์
โรงกลึง
อันนี้เป็น machine แล้วควานขัดอยู่โซนนี้ชุบ
อ๋อ โอ้ ชุบอะไร
กระบอกสูบครับชุบนิกเกิลคาร์ไบด์
เอาชุบเกณฑ์ได้ไหม
ชุบแกนมันเป็นภายนอกครับอันนั้นชุบ hard chrome ครับผมไม่ได้รับเพราะว่า
อ๋อไม่ได้รับเหรอ
มัน อยู่ในชุมชนทำไม่ได้มันมีกลิ่น มันเหม็นครับเทศบาลก็ไม่อนุญาต
อ๋อ ครับ แล้วชุบอะไรนะช่างว่าเมื่อกี้
นิกเกิลคาร์ไบด์ครับ
แบบไหน
เป็นถ้าในมอเตอร์ไซค์เขาจะเรียกว่าชุบเสื้อไดอะซิลอย่างนี้นะไม่ต้องมีปลอก
อ๋อ
ครับ
ไม่ต้องมีปลอก
ครับไม่ต้องลงปลอกชุบบนมิเนียมเลย
เรียกว่าอมสายชิวก็ทำอยู่นี่หรือเปล่า
ก็กรมสยิมเขาจะอยู่ตรงข้ามครับ
ครับ
ครับข้ามซอย ก็มีทำบ้างครับไม่ค่อย
อืม
อะไรผมไม่ได้ทำรถซิ่งนะ
บ่
ครับ
ทำแต่ standard ป่ะ
ก็ มี <laughs> ผมไม่ได้แต่งรถนะแต่ก็ทำให้เขาอยู่แต่ก็ไม่ได้
อ๋อ
แต่งซิ่งไม่ได้ทำอะไร
ตรงนี้จะเป็นอะไรตรงนี้
ที่วางขายเครื่อง
ขายเครื่องนี่ที่ขายเครื่องตรงนี้ครับ
ครับ
เครื่องกลึง
ขายเครื่องแต่งเครื่องงานสกปรก <laughs> ว่าง่ายๆไว้ตรงนี้
นี่ เส้นข้างหน้านี้ก็ถ้าเลี้ยวซ้ายไปชน
แบบไปเวียนช้าง
ว งเวียนช้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวพาลงไปดู เดี๋ยวให้ดูครับหน้าร้านเขาจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ รับกลึงงานขายเครื่องจักรครับ กัดงาน CNC ฝั่งโน้นจะไป วงเวียนช้างนะครับ ไปเดี๋ยวพาไปดูเลยครับนี่ ร้านอันนี้เป็น จริงๆแล้ว โรงกลึงที่เขากลึงงานเขาอยู่ข้างในนู่นนะ3โรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะ เป็นแนวทางครับสำหรับใครที่
อันนี้ด้วยใช่ไหม
เรือสลักนี้ยังไม่ได้ไปซื้อ ไปดูไหม
ไปดู
สีเสม็ด เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน นี่ครับจะพามาดู โอ้เครื่องกลึงเยอะมากเลย อันนี้เครื่องอะไรวะ 2UMC Model Japan ดูเครื่อง ขายนั่นนี่ขาย นี่ครับ มีใครถูกใจเครื่องไหนบ้างนะ นี่ โอ้ นี่อะไรนี่ นี่ เอา เยอะเลยครับนี่อันนี้เครื่อง เรียกว่าเครื่องอะไรวะ กัด เล็บหน้าเพจเล็บหน้าเพจได้ตัวนี้ เล็บหน้าเพจปั๊มไมโคร อันนี้ก็ได้นี่โอ้อันนี้เครื่องใหญ่เลยเว้ย โอ้ เดี๋ยวเราไปถามพี่แกก่อน ช่องทางติดต่อได้ยังไงนะพี่ ช่องทางติดต่อได้ยังไง
โอ้จริง
เบอร์โทร
โทรครับ
เบอร์อะไรครับ
โทรก็098ครับ
098
157
157
4085
4085
ครับ
นี่ครับเจ้าของ ไปซื้อสลักก่อนครับ ตามนี้เลยใครอยากกลึงอะไรก็มาตรงนี้เลยนะครับเบอร์โทรบอกไปเมื่อกี้แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ